อื่นเดี๋ยวกูไม่อยากยุ่งด้วยนะ เชิญท่านทำของท่านต่อไปนะกูไม่ขอยุ่งเกี่ยว พระแบบนี้กูไม่เคารพใครจะเคารพก็เคารพไปแต่กูไม่เคารพ กูจะเคารพทุกคนที่เขาด่า พระทุกรูปที่เขาด่านะกูจะเคารพพระรูปนั้นแต่คนที่ด่ากูไม่เคารพ เขาด่าใครอ่ะเขาด่าพระมหาอาจารย์สมทบ เขาด่าพระมหาวัฒนา เขาด่าพระมหา สมบูรณ์ กูนับถือพระกลุ่มนี้หมดเลยแต่พระตัวท่านเองอะนะ ตัวพระอะไรนะ มหาอุเทนเนี่ยกูไม่เคารพเลย ไม่มีความรู้สึกที่กูจะรู้สึกเคารพเลยกูไม่รู้สึกว่าเขาเป็นพระวิปัสสนาจารย์หรืออะไรเลยกูไม่รู้สึกเลยเพราะตัวเขาเองไม่สามารถปฏิบัติได้กูไม่เห็นหลักการปฏิบัติที่เขาบอกนะกูเห็นมีแต่ความโกรธ เขายังหยุดไม่ได้เลยมึงเห็นป่ะกูเนี่ยไม่พูดถึงท่านมานานมากนะแม้ท่านจะด่ากูกูได้ยินล่าสุดเนี่ยเขาด่ากูว่าไงนะ เบียร์ คนตื่นธรรมกะเลวกะลาด เขาใช้คำเนี่ยกู คนกะเลวกะลา เนี่ย มึงดูเอา เอาจริงนะกูว่าพระธีระยังน่าเคารพมากกว่าท่าน พระธีระเนี่ยพระปีนเสาไฟอ่ะ กูยังมีโอกาสได้กราบท่านนะกูยังรู้สึกจะปราบปลื้มปิติปราบปลื้มปิติยินดีมากกว่า มีแต่กิเลสกูฟังมึงฟังเอามึงลองไปฟังดู ตรงไหนที่เรียกว่าปฏิบัติได้ตรงไหนที่เรียกว่าเป็นพระวิปัสสนาจารย์ กูเห็นแต่ความอะไรก็ไม่รู้นะความเป็นกิเลสตัณหาเขาวางไม่ได้เลยมึงเห็นปะ กูเนี่ยหยุดพูดมานานมากนะนี่ถ้ามึงไม่พูดขึ้นมากูก็ไม่พูดนะแต่หลายวันเนี่ยคนพูดให้กูส่งคลิปให้กูดูแต่กูไม่พูด เขาพูดถึงกูแทบจะทุกวันเลยตลอดเวลาที่เขาพูดมีโอกาสพูดเมื่อไหร่เขาก็เริ่มพูดแล้ว วันนี้กูพูดสักนิดนึงแล้วกัน กูไม่เห็นความเป็นสมณะสารูปของความเป็นพระวิปัสสนาจารย์ในตัวท่านเลยแม้แต่นิดเดียวกูไม่เห็นเลย กูเห็นมีแต่ความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายคับแค้นใจโกรธเกลียด ด่าพระรูปนี้ทีหนึ่งตำหนิพระรูปนั้นทีหนึ่งตำหนิรูปนู้นทีหนึ่ง แล้วกูก็เห็นบางคนไปปกป้อง ไปปกป้องไปอะไรกันมา มึงปกป้องพระแบบเนี้ยเหรอ แล้วมึงบอกว่าพระแบบเนี้ยเหรอรักษาศาสนากูเห็นมีแต่ทำลายกูไม่เห็นว่าจะรักษาอะไรได้ เอาเถอะใครจะปกป้องก็ปกป้องไปไม่ใช่กูกูไม่เอาด้วยกูไม่เคารพกูไม่นับถือกูไม่ศรัทธา กูขอศรัทธาพระรูปอื่นดีกว่ากูไม่ศรัทธาพระแบบนี้ เอาเป็นว่าพระรูปทุกรูปที่ท่านด่ากูเคารพทุกรูปกูกราบได้ทุกรูปแต่รูปที่ด่ากูไม่กราบ แค่นั้น ความคับแค้นใจเต็มไปหมด กูว่าทุกวันเนี่ยภาวนาไม่ได้หรอกกูเห็นท้าตีท้าต่อยชาวบ้านไปหมดท้านั่งสมาธิอย่างนี้ อ่าท้านั่งสมาธิยกตนข่มผู้อื่นว่าตัวเองเหนือกว่าเก่งกว่า เที่ยวโอ้อวดตัวเองบอกว่าตัวเองเป็นมหา อ่า คนที่ไม่ได้จบมหานู่นต้องไปนั่งปลายแถวนู่นด่ายันพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ไม่รู้จักฐานะตัวเอง ว่าตัวเองเป็นพระผู้น้อย ยุคการพรรษาก็น้อย แต่กล้าไปว่าตำหนิพระผู้ใหญ่ แล้วพระผู้ใหญ่ที่ตำหนิ ก็เป็นระดับครูบาอาจารย์ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ยิ่งกว่าตัวท่านด้วยซ้ำ เอาหน้าที่ไหนไปตำหนิติติงอัตราสูงมาก กล้าเปรียบเทียบว่าตัวเองเป็นมหา กับพระประหลัดนู่นไปนั่งอยู่ไกลๆนู่น ห่างชั้นกันมากโอ้โหกล้าใช้คำนี้ออกมาได้ยังไงนี่เหรอพระวิปัสสนา ท่านเคยกลับไปตำหนิติติงตัวท่านเองบ้างหรือเปล่าท่านเคยไปดูตัวเองท่านหรือเปล่า ไม่คิดจะดูตัวเองหน่อยเลยเหรอ ถามแค่นี้เลยฝากไปนะให้คิดหน่อยว่านี่เหรอเรียกว่าพระวิปัสสนาจารย์วางอารมณ์ตัวเองลงไม่ได้เลย กล้ายกตนข่มท่าน ว่าตัวเองเหนือกว่าเก่งกว่าทั้งๆที่พรรษาตัวเองยังอ่อนกว่ามาก อ่อนกว่าพระเถระผู้ใหญ่นั่นระดับสี่สิบกว่าพรรษา นี่กี่พรรษาปทเก้าไม่ได้ช่วยอะไรเลยในการฝึกปฏิบัติอบรมตัวเองให้ตัวเองสามารถพัฒนาจิตใจตัวเองให้สูงส่งได้มากกว่านี้เลยเหรอ ถามแค่นี้ฝากไปให้คิดนะ ท่านควรจะสงบลงได้แล้ว ไม่ใช่ท้าต่อยท้าตีกับพระภิกษุมั่วซั่วไปหมด ท่านควรจะสงบได้แล้ว ท่านยิ่งทำแบบนี้ฆราวาสยิ่งเสื่อมศรัทธา นี่ไม่ใช่การปกป้องพระศาสนาแต่เป็นการทำลายพระศาสนา ตัวเองดีอยู่คนเดียวคนอื่นชั่วเลวทรามต่ำช้าหมด เอ่ยชื่อเอ่ยนามพระแต่ละรูปแต่ละนามว่าประจบคฤหัสถ์ประจบฆราวาส กล้าโจทย์คนอื่นได้ยังไงอ่ะ ทำไมถึงกล้าโจทย์คนอื่นได้มากขนาดนั้น ความเป็นปทเก้าที่ท่านจบมาความเป็นวิปัสสนาที่ท่านจบมาไม่ได้ช่วยอะไรท่านเลยเหรอ ไม่ได้สามารถแก้ไขการกระทำของตัวท่านเองได้เลยเหรอไม่สามารถแก้ไขความคิดจากความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมาตร้ายของตัวท่านได้เองเลยเหรอ ไม่ได้ก็คงไม่ได้สินะ ถ้าได้ก็คงไม่ทำแบบนี้ ผมอาราธนานิมนต์ท่านให้เงียบเถอะครับ
กู้เงิน ห้าหมื่น บาท แต่ได้มาแค่ สี่หมื่น บาท แถมต้องแบ่งจ่าย หก งวด งวดละ หนึ่งหมื่น บาท อย่าไปกู้นะ
ผมอาราธนานิมนต์ท่านให้เงียบเถอะครับ เงียบซะจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนะครับ ท่านพระมหา อย่าเที่ยวละลานด่าทอต่อว่าชาวบ้านเขาอีกเลย ท่านก็คงจะ บวชมาตั้งแต่เป็นสามเณร ท่านก็คงจะ แล้วก็เป็นนาคหลวงเป็นอะไรปทเก้าใช่ไหมขั้นบวชมาตั้งแต่สามเณรก็คงจะไม่เคยเจอชีวิตในทางโลก ไม่เคยเจอคนเนี่ยตำหนิติฉินมีแต่คนเยินยอสรรเสริญ พอสร้างชื่อเสียงในทางที่ดีสร้างภาพในทางที่ดีมาตลอด แต่วันหนึ่งมาค่อนแขวะฆราวาสคือกู แล้วก็โดนทัวร์ไปลงเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเจอ ทัวร์ลงฉ่ำขนาดนี้แล้วมีคนด่าขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเจอรับไม่ได้ ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดความเดือดดาล ใครปกป้องกูใครพูดถึงกูในทางที่ดี ก็ด่าเขา รังเกียจเดียดฉันเขาชี้โทษเขาว่าเขาประจบกู กูเอาเงินไปถวายก็ด่าว่าพระเหล่านั้นเนี่ยประจบกูประจบคฤหัสถ์ประจบฆราวาส เอาเงินไปปิดปาก เพราะเกิดมาไม่เคยเจอ เกิดมาไม่เคยมีใครมาค่อนแขวะมาใครมาใส่ร้ายป้ายสีมีใครมาด่าทอต่อว่าขนาดนี้เกิดมาไม่เคยเจอเพิ่งเจอครั้งแรก ปี๊ดแตก เพิ่งเห็นอารมณ์ตัวเองครั้งแรกว่าตัวเองคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็วันนี้ ฝากไว้คิดนะ ฝากท่านด้วย แล้วก็ฝากคนที่ปกป้องฝากไว้คิด ฝากไว้นิดนึงจะปกป้องใครไม่ผิด แต่ดูนิดนึง ปกป้องกล้าปกป้องแต่อย่าลากคนอื่นไปเกี่ยวข้อง อย่าลาก ดูถูกเหยียดหยามพ่อแม่ครูบาอาจารย์กล้าใช้คำพูดตำหนิพระเถระผู้ใหญ่ว่าประจบคฤหัสถ์ พระก็พูด แล้วหาฆราวาสมาเป็นพวกแล้วก็ให้ฆราวาสที่มีชื่อเสียงมาพูด ปกป้องตัวเองที่มี power ในทางสังคม ออกมาปกป้องตัวเองแล้วฆราวาสที่ออกมาก็ไปตำหนิพระเถระผู้ใหญ่ แต่ปากอ้างว่าปกป้องพระศาสนา กูงงมากปกป้องแบบใดกล้าตำหนิพระเถระผู้ใหญ่ ทั้งทั้งที่ไม่รู้ข้อความอันเป็นจริงเลยแม้แต่ประการเดียว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท่านคือใครปฏิบัติแบบ ไหนสอนอย่างไรไม่รู้เลยแต่กล้าตำหนิพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านั้นพระเถระเหล่านั้น เพียงรักษาพระรูปเดียวที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ สลดสังเวชทุเรศทุลัง น่าทุเรศมาก จ้า จ้า ฮะ เออเอาเลย ทำกับครูกับอาจารย์ เป็นพระแบบไหนกล้าบริพาทครูบาอาจารย์ที่ยุการภาษาได้มากขนาดนั้นไม่รู้จักแยกตัวเอง แล้วมีหน้ามาพูดว่า ตัวเองเนี่ยอยู่ในทางพรหมจรรย์มาตั้งแต่เป็นสามเณร แล้วกล้าพูดว่าตัวเองอยู่ในทางพรหมจรรย์มาเนี่ยพอๆกับพระเถระ ลืมไปหรือเปล่าเขาวัดกันที่พรรษา ถ้าเรียนบาลีภาษาอะไรท่านถึงไม่รู้ว่าคำว่าพรหมจรรย์ของท่านคำว่าพรรษาเนี่ยสามเณรกับพระมันจะเทียบกันได้ยังไง สามเณรแม้จะบวชร้อยปี ก็ไม่นับพรรษา ช่างกล้าพูดว่าตัวเองเหนือกว่าพอๆกัน พรรษาน้อยกว่ากับไม่มีความเคารพต่อพระเถระผู้ใหญ่ ยังมีหน้าเรียกตัวเองว่าพระวิปัสสนาจารย์ สุดมาก และอย่ามาพูดนะว่ากูด่าพระกูไม่ได้ด่า กูติเตือนด้วยความเมตตา เมตตาต่อศาสนาเมตตาต่อพระภิกษุสงฆ์ ที่ทำไม่ถูกต้อง บวชมาตั้งแต่เป็นเณรแต่ขัดเกลา กิเลสตัวเองไม่ได้ บวช มาตั้งแต่เป็นเณรแต่ไม่สามารถแยก แยะตัวเองมีพรรษา เท่าไหร่พระเถระ มีพรรษาเท่าไหร่ แยกไม่ได้ <coughs> เอา ยศถาบรรดาศักดิ์เอาตำแหน่งมาเปรียบเทียบกับพรรษา
นี่คือหูฟังรุ่นใหม่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใช้ออกกำลังกายมาพร้อมกับ gaming mode ลดอาการ delay ขอแนะนำหูฟังบลูทูธรุ่นใหม่ยี่ห้อ Bass Pro เอส พี หูฟังแบบเกี่ยวหูใส่ง่าย เบาเหมือนไม่ได้ใส่ Bass Pro
คำพูดกูมึงกูของกูที่กูพูดทุกวันเนี่ยยังน่าฟังกว่า คำพูดจาอ่อนหวานแบบเมื่อกี้เนี่ย แต่กระทบกระเทียบยกตัวเองข่มคนอื่น ไม่น่าฟัง ไม่น่าฟังเลยกูยังเห็นถ้าไม่ยอมหยุดเลยนะ ไม่ยอมหยุดเลย ไม่ยอมกูไม่รู้ทำไมทำไมวางอารมณ์ไม่ได้กูกูมั่นใจเลยว่า ภาวนาไม่ได้ช่วงนี้ ภาวนาไม่ออกติดหมดกูรับประกันได้ เพราะอะไรแค้น คับแค้นใจอย่างยิ่ง จึงหยุดด่าไม่ได้ จึงหยุดยกตัวเองข่มผู้อื่นไม่ได้ ลักษณะแบบนี้มันไม่ใช่การตำหนิติติงแล้วมันเป็นการยกตนข่มท่าน ฝากไว้คิด ในเมื่อวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นได้เวลาคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องยอมรับให้ได้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยสิ่งที่กูวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยกูไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ใส่ร้ายป้ายสีกูพูดตามความเป็นจริงตามเนื้อสิ่งเนื้อหาที่ท่านพูด แล้วแขวนเก่งมาก แขวนเก่งยังไงรู้ไหม ถือลำโพงข้างหนึ่ง โทรศัพท์ข้างหนึ่ง หรืออะไรสักอย่างกูไม่รู้ข้างไหนไปข้างไหนนะถือลำโพงแล้วอันนี้อีกข้างนี้กูไม่รู้อะไรนะแล้วก็ถือเปิดเสียง เปิดเสียงแล้วก็เปิดได้ฟัง เปิดฟังเสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อนแขวะเขา มึงว่าสันดานแบบนี้ฆราวาสยังไม่ทำด้วยซ้ำ แต่พระ ธรรม พระธรรมเนี่ยไม่ใช่พระธรรมคำสั่งสอนนะพระธรรมคือพระธรรมในสิ่งที่ตอบสนองต่อกิเลสตัณหาของตนพระธรรมเหมือนกัน อันหนึ่งคือพระธรรมคำสั่งสอนอันหนึ่งคือพระธรรมตามสันดานของตนพระธรรมเหมือนกัน แต่คนละธรรมนะ แล้วฆราวาสที่เอากูไปด่าโอ้อวดว่าจะจะอะไรนะผิดเอาถ้ากูผิดกูจะจับอะไรกูจะเล่นกูอะไรนะ กูฝาก คือทุกคนที่ออกมาพูดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยกูอายุน้อยกว่าหมดแหละ แต่ศีลกูสูงกว่า การปฏิบัติกูสูงกว่า ไม่ใช่สูงกว่าว่ากูเหนือกว่าโดยความปฏิบัติกูหมายถึงศีล วัดปฏิบัติกูน่ะเหนือกว่ากูกินอาหารวันละมื้อกูปฏิบัติภาวนากูรักษาอุโบสถแปดประการกูประพฤติพรหมจรรย์ คำว่า สูงกว่าคือสูงกว่าด้วยเรื่องนี้ แต่คุณธรรมในใจกูอาจจะต่ำตมกว่ามึงก็ได้ไม่แน่ เป็นเรื่องปกติ แต่ที่กูฝากคือ เวลาจะด่ากู จะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องกูรู้ให้จริงก่อน ไม่ใช่เอาแค่คลิปวิดีโอที่เขาตัดกัน ฟังไม่ได้สับ แล้วจับมากระเดียด จับมาด่าจับมาขู่จับมาอาฆาตกูไม่เคยกลัว เพราะกูไม่ได้ทำอะไรผิดเลย กูไม่เคยกลัว ดังนั้นอย่าคิดว่าตัวเองจะเหนือกว่าใครแล้วมีอำนาจราชศักดิ์อำนาจราชสิทธิ์จะทำอะไรกับใครก็ได้ ไปหาคลิปเต็มมาฟังให้ดีว่าสิ่งที่กูอธิบายทุกอย่างเนี่ย มึงเชื่อโดยหูเบา โดยการฟังคลิปที่เขาตัดสั้นๆโดยไม่ได้ฟังเนื้อหาการอธิบายรายละเอียด การสวดมนต์มึงก็ฟังไม่ได้สับแล้วก็เอามาด่ากู มึงไปฟังจบหรือยังว่ากูพูดเรื่องการสวดมนต์จริงๆเต็มๆว่าอะไร สิ่งที่มึงบอกว่ากูสอนผิดมึงไปฟังเต็มๆหรือยังเนื้อหาทั้งหมดกูสอนว่าอะไรยังมึงฟังแค่คลิปสั้นๆก็เอามาตีกูเอามาอบริพาทกู